ในชุมชนเนี้ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คือทำประมงอวนปู อวนก็คือหัวใจของเราเลยอ่ะ
สิ่งที่มนุษย์เรากระทำไม่ว่าจะจัดการขยะไม่ถูกต้องทิ้งลงไปในแม่น้ำยังไงก็ตามสุดท้ายมันจะลงทะเล ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอวนที่เลิกใช้แล้วแล้วถูกทิ้งอยู่ตามในทะเลเองชายฝั่งเองแล้วก็สร้างปัญหาสร้างการสูญเสียกับสัตว์ทะเลเป็นจำนวนมากจริงๆ
คือเมื่อก่อนผมก็ดำน้ำเล่นๆ ไปดูปลาใต้น้ำไปดูปะการัง แต่มีรอบหนึ่งผมดำลงไปแล้วก็เห็นขยะคลุมปะการังอยู่
ก็เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตอย่างเรานะครับ กับพันธมิตรเนี่ยที่มาช่วยกับชุมชนประมงชายฝั่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำโครงการที่เรียกว่า NetsUp ก็คือเราใช้องค์ความรู้ของเราเกี่ยวกับเรื่องพลาสติก เรื่องโพลิเมอร์มาใส่เข้าไปในการทำ Upcycle เป็นการทำ closed loop นะครับ ก็คือเอาแหอวนที่ไม่ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยเอามาทำการ Upcycle นะครับ
ณ ปัจจุบันที่มันมีโครงการธนาคารขยะเข้ามา เราก็เริ่มเห็นคุณค่าของเนื้ออวนที่ไม่ใช้แล้ว พอ NetsUp เข้ามาเขาก็มีการบริหารจัดการโดยการมีผู้มารับซื้อจากทางกลุ่ม นอกจากว่ามาซื้อแล้วเขาก็ยังมีแอปคุ้มค่า สมาชิกทุกคนสามารถดูข้อมูลของตัวเองได้เลยในแอปคุ้มค่าตัวนี้ แต่ละคนจะรู้ข้อมูลตัวเองว่าตัวเองมีเนื้ออวนหรือขยะฝากอยู่กับธนาคารเท่าไหร่ เบิกเงินจากแอปตัวนี้ได้เท่าไหร่ มันทำให้การทำงานของทีมงานง่ายขึ้นด้วย
ตอนนี้นะ มันเหมือนทองเลย มันมีราคาขึ้นมา ใครๆก็ไม่ทิ้ง เรามีธนาคารขยะรองรับ สามารถเอามาขายและเอาเงินออกไปได้เลย เป็นรายได้เสริมให้แก่ชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมา
กระบวนการของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่การรับซื้ออวนจับปลาที่ใช้แล้วจากชาวประมงท้องถิ่น เราต้องทำความสะอาด แล้วก็คัดแยกตามประเภท แล้วก็วัสดุของอวนจับปลา แล้วก็นำอวนจับปลาเหล่านี้เนี่ยมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผ่านกระบวนการรีไซเคิลค่ะ เส้นด้ายรีไซเคิลของเรานะคะ ก็สามารถผลิตเป็น textile products ได้หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า พวกปลอกหมอน home furnishing ต่างๆ ได้ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่เหมือนกันเนาะถ้าเราทิ้งลงไปในทะเลเงี้ย มันก็คงจะทำลายทะเลทำลายทรัพยากรธรรมชาติของเราเนาะ
ปัญหาสิ่งแวดล้อมมันไม่สามารถรอพรุ่งนี้ได้นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ
ในฐานะคนรุ่นใหม่ผมก็คิดว่าเราก็ต้องทำงานด้วยกันทำร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันเก็บขยะ เก็บอวน แล้วก็เอามา upcycle เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ถ้าเราไม่ช่วยกันโลกก็จะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วก็จะแย่ลงกว่าเดิมอีกครับ
สัตว์น้ำคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรา แต่ถ้าเราทำการประมงกันแบบว่าไม่อนุรักษ์เลย อาชีพเรามันก็จะหมดไป
ทะเลมันก็เปรียบเหมือนบ้านของเราเนาะไอ้ที่เราหวงแหนคือมันเป็นแหล่งที่ทำมาหากิน ในทะเลถ้าสะอาดเราสามารถหากินชั่วลูกชั่วหลานเราเลย